ไข่พัทลุงว00จากพัทลุงแจ้งไข่พัทลุงทุกสถานีว24 20 00เตรียมว4ว16เหตุการณ์และนามผู้รับ พัทลุงขออนุญาตขายข้างเคียงสักครู่จากพัทลุง1959ไข่พัทลุงว4ว16เหตุการณ์และนามผู้รับ กองสืบจากพัทลุงว2ว16เลย
กองสืบ16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจเตรียมเป็น
พัทลุงทราบกองสืบว16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจเสถียรชัยวัฒน์เลย
ชัยวัฒน์ว16 4เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจตรีศักรินทร์เพชร
พัทลุงทราบชัยวัฒน์ว16 4เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจตรีศักรินทร์ขอเจ็ดสนเพชร
ประดุนว64จับกุมพรบยาเสพติดตามหมายจับ และ มียาเสพติด ยาบ้าไว้ในครอบครอง1ราย ผู้ต้องหา1คนของกลางยาบ้าจำนวน4เม็ด ร้อยตำรวจเอกณัฐฤทธิ์
พัทลุงทราบขอเจ็ดสนว16 4จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้า และพรบยาเสพติดตามหมายจับ1รายผู้ต้องหา1คน ของกลางยาบ้าจำนวน4เม็ด ร้อยตำรวจเอกณัฐฤทธิ์ควนขนุนเปรต
ว16 4ปฏิดาบตำรวจธีรพงศ์
พัทลุงทราบควนขนุนว16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจธีรพงษ์ปากประยูรเปรต
ประยุทธ์16 4จับกุมพกพาอาวุธมีด1ราย1คน จับกุมพรบยาเสพติด1ราย1คนของกลางไอซ์ 0.5 กรัม รับแจ้งความร้องทุกข์ รับการร้องทุกข์ฉ้อโกงปลอมแปลงเอกสาร1ราย ร้อยตำรวจตรีวิรัตเ
พัทลุงทราบ ปากพยูนว.16 4จับกลุ่มผู้ต้องหาพกพาอาวุธมีด1รายผู้ต้องหา1คน จับกลุ่มผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดไอซ์1รายผู้ต้องหา1คน ของกลางไอซ์น้ำหนัก 0.5 กรัม และจับกลุ่มผู้ต้องหาฉ้อโกงปลอมแปลงเอกสารใช้เอกสารปลอม1รายผู้ต้องหา1คน ร้อยตำรวจตรีวิรัตตโมดเลย
ตำรวจว.16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจทศพล
พัทลุงทราบตำรวจว.16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจทศพลป่าพยอมเลย
ป่าพยอมว.16 4เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทอนันต์แบบ
พัทลุงทราบป่าพยอมว.16 4เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทอนันต์ กงหราเปลี่ยน พัทลุงทราบกงหราว.16 4จับกลุ่มผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าและพกพาอาวุธมีด2รายผู้ต้องหา2คน ของกลางยาบ้าจำนวน7เม็ด ดาบตำรวจไพโรจน์บรรพตเลย
บรรพตว.16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจนิพนธ์
พัทลุงทราบบรรพตว.16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจนิพนธ์ป่าบอนเลย
ป่าบอนว.16 4จับกุมผู้ต้องหาพรบการพนันสลากกินรวบ2รายผู้ต้องหา2คน และจับกุมผู้ต้องหาพกพาอาวุธมีด1รายผู้ต้องหา1คน ร้อยตำรวจโทกมล
พัทลุงทราบป่าบอนว.16 4จับกลุ่มผู้ต้องหาพรบการพนันชนิดสลากกินรวบ2รายผู้ต้องหา2คน และจับกลุ่มผู้ต้องหาพกพาอาวุธมีด1รายผู้ต้องหา1คน ร้อยตำรวจโทกมลบางแก้วเลย
บางแก้วว.16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจสมบูรณ์เปลี่ยน
พัทลุงทราบบางแก้วว.16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจสมบูรณ์นครินทร์
นักเรียนว.16 4แจ้งข้อกล่าวหาคดีทำร้ายร่างกาย จนเป็นเหตุให้ผู้ถูกทำร้าย รับอันตรายสาหัส และกระทำการรุนแรงในครอบครัว1รายผู้ต้องหา1คนร้อยตำรวจโทบุญเกียรติ
พัทลุงทราบนครินทร์ว.16 4จับกุมผู้ต้องหาทำร้ายร่างกาย บาดเจ็บสาหัส1รายผู้ต้องหา1คน ร้อยตำรวจโทบุญเกียรติทะเลน้อยเพชร
ตอนนี้น้อยว.16 4จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติด1รายผู้ต้องหา1คนของกลางยาบ้าจำนวน13 เม็ดร้อยตำรวจตรีธนกฤษ
พัทลุงทราบทะเลน้อยว.16 4จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้า1รายผู้ต้องหา1คน ของกลางยาบ้าจำนวน 13 เม็ด ร้อยตำรวจตรีธนกฤษนากยาเปลี่ยน
นากยาร16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจโคติ
พัทลุงทราบนากยาดว16 4การปกติดาบตำรวจโคสิทธิ์โคกจังงายเปลี่ยน
โคกยายว16 4เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจตรีเอกพล
พัทลุงทราบโคกจังงายว16 4การปกติร้อยตำรวจตรีเอกพลลำปำเปลี่ยน
ลำปางปกติเหตุการณ์ปกติร้อยโทเราหมดเนี่ย
พัทลุงทราบลำปำว16 4การปกติร้อย ตำรวจโทปราโมทนางคำ
นางคำว16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจสมพรเนี่ย
พัทลุงทราบนางคำว16 4การปกติดาบตำรวจสมพร จากพัทลุงแจ้งผู้บังคับบัญชาข่ายพัทลุงทราบ ผลการว4ว16เหตุการณ์และนามผู้รับในข่ายพัทลุงทุกสถานี ว่างระยะแต่ 020800 ถึง 022000 พฤษภาคม 2565 พัทลุงสามารถดำรงการติดต่อสื่อสารกับทุกสถานีได้รับรายงานผลการจับกุมดังนี้สภ.เขาเจ็ดสนจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้า และพรบยาเสพติดตามหมายจับ1รายผู้ต้องหา1คน ของกลางยาบ้าจำนวน4เม็ดสภ.ปากพยูนจับกุมผู้ต้องหาพกพาอาวุธมีด1รายผู้ต้องหา1คน จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดไอซ์1รายผู้ต้องหา1คน ของกลางไอซ์น้ำหนัก 0.5 กรัม และจับกุมผู้ต้องหาฉ้อโกงปลอมแปลงเอกสาร และใช้เอกสารปลอม1รายผู้ต้องหา1คนสภ.กงหราจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าและพกพาอาวุธมีด2รายผู้ต้องหา2คน ของกลางยาบ้าจำนวน7เม็ดสภ.ป่าบอนจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดแก้ไขพรบการพนัน สลากกินรวบ2รายผู้ต้องหา2คน และจับกุมผู้ต้องหาพกพาอาวุธมีด1รายผู้ต้องหา1คนสภ.ศรีนครินทร์จับกุมผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัส1รายผู้ต้องหา1คน และสภ.ทะเลน้อยจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้า1รายผู้ต้องหา1คน ของกลางยาบ้าจำนวน13เม็ดสภ.อื่นรายงานเหตุการณ์ทั่วไปปกติ จากพัทลุงแจ้ง พัทลุง6เปลี่ยน พัทลุง6ทราบข้อมูลที่รายงานจากพัทลุงแจ้งพัทลุง5เปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุง4เปลี่ยน พัทลุง4ทราบข้อมูลที่รายงานจากพัทลุงแจ้งพัทลุง3เปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุง2เปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุง1เปลี่ยน จากพัทลุงเลิกว.16เหตุการณ์และนามผู้รับพัทลุงดาบตำรวจวีระคงพันธ์ว.4เวรศูนย์สื่อสาร จากพัทลุง2007